สวัสดีค่ะ อีฟน้องฮุกซีอีฟนะคะ จากร้าน Zensei Auto ค่ะ วันนี้เรามาที่งาน auto salon 2023 นะคะ เราอยู่กันที่บูธโตโยต้าค่ะทุกคนนี่ เราจะมาแนะนำว่าร้านเซนเซของเราเนี่ยได้ทำอะไรบ้างนะคะ ร้าน Zensei Auto นะคะทำช่วงล่างเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก แหนบสปริง แผ่นเพจเลื่อนกันโคลงหรือว่าโช้ค Profender นะคะ ปีกนกบนซ้ายขวานะคะทุกคน แม็กไคโลของเรานะคะทุกคนบอกเลยว่าเก๋กูดมากๆ แม็กไคโลไซส์นี้จะเป็น 20x12 -44 นะคะ ใส่กับยาง amp 33 2.5 R20 เข้ากันสุดๆ หน้าร้าน Zensei Auto ของเรานะคะ มีโปรล้อบวกยางอยู่นะคะทุกคน อย่าลืมไปติดตามที่เพจ Zensei Auto นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ profender นะทุกคน รถคันนี้ใส่ยางอาริโวนะคะ หน้าร้านเราก็มีนะทุกคน ใครอยากได้เข้ามาที่หน้าร้าน Zensei Auto ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่คือภาพบรรยากาศในงานทั้งหมดนะคะของงาน auto salon 2023 วันนี้อีฟนกฮุกซีจาก Zensei Auto ขอลาแค่นี้นะคะทุกคน ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาที่ร้าน Zensei Auto ได้เลยนะคะทุกคน หรือติดตามที่แฟนเพจ Zensei Auto หรือช่อง YouTube ของเราได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ